สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาทำป่นปลาทูนะคะ ก็มีปลาทู2ตัว แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า แล้วก็ นี่ก็กำลังคั่วพริกอยู่นะคะ คั่วพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ ทางนี้ก็มี ลวกผักสะเดาค่ะ ลวกผักสะเดาไว้กินกับน้ำพริกนะคะ ป่นปลาทูนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ผักสะเดา ลวกแล้วก็ปิดน้ำปิดไฟนะคะ ปิดไฟ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักสะเดาเนาะ จะเอาขึ้นมา พักไว้ก่อนนะคะ เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปก็จะไปทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกป่นปลาทูนะคะ สะเดานะคะ ทั้งดอกทั้งใบนะคะ ใบอ่อนๆ เอามาพักก่อนนะคะ พักไว้ตรงนี้ก่อน ร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้พริกก็ได้แล้วนะคะ พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เดี๋ยวจะทอดปลาทูก่อนนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะทอดปลาทูก่อนนะคะ กระทะตั้งเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็จะทอดปลาทูใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่า จะแบบให้ปลาทูแค่ร้อนๆแค่นั้นนะคะ เอาน้ำมันใส่พอไม่ให้ปลาทูติดกระทะนะคะ น้ำมันก็น่าจะร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตั้งกระทะรอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปก่อน ใส่ปลาทูลงไปทอดได้เลยนะคะ เอาแค่ให้เขา ร้อนๆ เวลาไปตำน้ำพริกจะได้แบบไม่มีกลิ่นคาวนะคะ จะได้หอมๆ บางคนเขาก็เอาไปย่างนะคะ เอาปลาทูไปย่าง ย่างก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนก็ต้มเนาะ เอาไปต้มพร้อมกับพริกกับกระเทียม แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ถ้าต้มก็จะเร็วนะคะ เร็ว ต้มไปพร้อมกับกระเทียมหอมแดง พริกได้เลยนะคะ ทอดให้ปลาทูเหลืองๆก็พอแล้วนะคะ ผักสะเดา สะเดาน่ากินมากเลย สวยๆเลยนะคะสะเดา พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รอปลาทูนะคะ รอปลาทู ปลาทูก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ แค่ปลาทูทอดก็น่ากินแล้วนะคะ ค่ะปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นมา ที่จริงปลาทูทอดก็อร่อยแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แต่วันนี้จะเอามา ตำน้ำพริกนะคะตำน้ำพริก ทำป่นปลาทู ปลาทูสวยๆ2ตัวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ขอแกะปลาทูก่อนนะคะ แกะปลาทูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ลอกเปลือกด้วย ลอกเปลือกกระเทียม แล้วก็หอมแดงด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะตำพริกนะคะ ตำพริกกระเทียม มีพริก มีกระเทียม มีหอมแดงนะคะ ตำพริกให้ละเอียดเลย ตำให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้ใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะ ใช้พริกกะเหรี่ยง ทั้งสีแดงสีเขียวนะคะ ใส่รวมๆกัน ค่ะตำพริกละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ปลาทูลงไปนะคะ ใส่เนื้อปลาทู จากนั้นก็ตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลย ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ <laughs> ค่ะตำละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำอุ่นด้วยนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไป จะทำป่นแบบมีน้ำนะคะ ป่นน้ำ แล้วก็เอาช้อนตักใส่ลงไปนะคะ ไป <laughs> น้ำจะพอไหมเนี่ย นะคะ เทลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าก่อนนะคะ ใช้ สากกดๆเบาๆนะคะ น้ำน่าจะไม่พอนะคะ เดี๋ยว ไปเอาน้ำอีกหน่อยนึง นะคะ เติมน้ำไปอีกหน่อยนะคะ เต็มครกเลย ได้เยอะมาก ใส่น้ำลงไปอีกนะคะ เนื้อปลาทูเยอะมากเลยเพราะว่าใช้ปลาทู2ตัว ใส่น้ำอีกหน่อยนึง ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่เลย ต้นหอมผักชีลงไปด้วยนะคะ ต่อไปก็เติม น้ำปลาร้านะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ กะกะเอา โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยชิมนะคะ ใช้ทัพพีคนๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีก้างด้วย เอาก้างออกก่อน เอาก้างออกก่อน กลิ่นหอมหอมนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ข้าวสวยข้าวเหนียว อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีผักเนาะ ผักลวก ผักลวกก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่วันนี้มีผักสะเดานู่น ผักสะเดาอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยว ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน รสชาติอร่อยเลยค่ะ อร่อยเลยพอดีเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วนะคะป่นปลาทู ป่นปลาทูนะคะ กับผักสะเดาลวกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ กับป่นปลาทูนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมลชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ